แม้หนังจะตึงเครียดและมืดมนในบางช่วงเวลา แต่ก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวังในการมีชีวิตอยู่ของแอนดี้ ที่ทำให้เรดได้ตระหนักถึงคุณค่าของการมีความฝัน
Andy came to Shawshank Prison in nineteen forty-six.
และ อิสรภาพหลังจากที่เขาหลงลืมมันไป จากการที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำมาแทบทั้ง ชีวิต
Didn't think much of Andy first time I laid eyes on him. He had a quiet
แม้จะได้รับเสียงชื่นชมอย่างล้นหลามจากนักวิจารณ์ แต่ The Shawshank Redemption กลับล้มเหลวไม่เป็นท่าใน Box Office และทำรายได้ไปแค่เพียง ยี่สิบแปด ล้านเหรียญจากทุนสร้าง ยี่สิบห้า ล้านเหรียญซ้ำยังพลาดรางวัลออสการ์ไปทั้งหมด จากที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงถึง เจ็ด สาขา ในขณะที่ภาพยนตร์คู่แข่งตัวฉกาจอย่าง Forrest Gump กลับกวาดรางวัลใหญ่ไปแทบทั้งหมดในปีเดียวกันนั้น แต่ทว่ายิ่งเวลาล่วงเลยผ่านไป ความนิยมชมชอบของภาพยนตร์เรื่องนี้ กลับยิ่งเพิ่มมากขึ้น จนกลายเป็นหนึ่งในวิดีโอที่มีผู้เช่ามากที่สุดในปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และยังเป็นหนึ่งในวิดีโอให้เช่าที่ทำรายได้สูงสุดตลอดกาล นอกจากนี้ The Shawshank Redemption ก็ยังครองอันดับหนึ่งของ สองร้อยห้าสิบ ภาพยนตร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด